KCM นะครับ KCM ก็อาจจะรู้จักในยี่ห้ออะไรพวกหลังคาอะไรพวกนั้นนะหลังคาเหล็กยี่ห้อรถถังนะครับก็อยู่ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ PE ปัจจุบัน 78 เท่าโอ้โหก็สูงอยู่นะ ก็กำไรปี 57 7 ล้านปี 58 17 ล้านนะครับมีปันผลอยู่ 0.01 บาทต่อหุ้น XD วันที่ 10 พฤษภาคมครับ รายได้ลดลง
ครับ
121 ล้านกำไรขั้นต้นก็หายไป 14 ล้านเขาบอกแข่งขันสูงนะธุรกิจเขาอะนะครับแต่ว่าก็ค่าใช้จ่ายก็ลดลงไป 16 ล้านแล้วก็ในเรื่องของต้นทุนทางการเงินลดไปอีก 11 ล้าน ก็พยุงไม่ใช่พยุงฮะมันก็เหมือนกับว่ากำไรขั้นต้นมันลดลงแต่ว่าเขาไปลดค่าใช้จ่ายกับต้นทุนทางการเงินลงไปนะครับเลยทำให้กำไรสุทธิมันเบ่งขึ้นมาขึ้น นะครับ ถ้ากลับมาขายดีๆก็อาจจะกำไรน่าจะเยอะ
อ๋อถ้ากลับมาขายดีๆเขาก็ไม่ลดแล้วไงพี่เห็นติ
<laughs>
<laughs>
อ๋อเป็นอย่างนั้นนี่เอง